สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนเด้อครับผม เมื่อยบ่น้อคนไปเฮ็ดงานอยู่ไกลบ้าน ฟ้าวเก็บเงินเก็บคำสิได้กลับเมียมายามบ้าน อีสานบ้านเฮายังหนาอยู่คือเก่า ผู้แก่ผู้เฒ่ายังรอลูกรอเต้ามาเยี่ยมมายามอยู่เด้อนะครับ กะคลิปนี้ ก็สิมาส่งกำลังใจเด้อครับพี่น้องนะครับให้พี่ๆน้องๆนะครับสำหรับผู้ใดที่ไปเฮ็ดงานอยู่ไกลบ้านเนาะครับบ่ว่าสิเป็นต่างประเทศ เกาหลีใต้อเมริกาหรือว่าอิสราเอลนะครับหรือว่าพี่ๆน้องๆที่ไปเฮ็ดงานอยู่ต่างจังหวัดนะครับบ่ว่าสิเป็นงานโรงงาน รับจ้างหรือว่าค้าขาย ก็ขอให้ร่ำๆรวยๆเด้อพี่น้องเก็บเงินได้หลายนะครับที่ได้กลับมาอยู่บ้านมาอยู่น้ำลูกน้ำเต้าเฮานะครับพี่น้องนะครับสู้ๆเด้อครับนะครับ ก็เดี๋ยวเข้าเรื่องเลยครับพี่น้องนะครับมื้อนี้ผมสิมา อัปเดตข่าวสู่ฟังนะครับกลับมาพบมาพ้อกับทางพ่อใหญ่แสนบ้านทุ่งคือเก่าเนาะครับสรุปข่าวสั้นๆเข้าใจง่ายๆตามสไตล์พ่อใหญ่แสนบ้านทุ่งเด้อครับพี่น้องนะครับเดี๋ยวอัปเดตข่าวผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์สู่ฟังนะครับ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์สุดยอดน้ำใจนะครับ คืนรถให้แพรวพราวแล้ว ยังทำสิ่งนี้ให้อีกนะครับผม ก็คือแบบนี้พี่น้องเดี๋ยวผมเล่าสู่ฟังเนาะครับก็คือว่าหลังจากที่ทางผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะครับเราได้ไปเปิดใจนะครับในรายการแฉนะครับของทางพี่มดดำนะครับก็คือสิมีอยู่บางช่วงบางตอนนะครับทางพี่มดดำก็ถามว่า ตอนนั้นเกิดอะไรขึ้นเหรอที่กำลังป้อนข้าวลูกอยู่แล้วอยู่ๆก็ร้องไห้ออกมาเลยนะครับอันนี้ก็คือเป็นเรื่องเก่านะพี่น้องแต่ว่าทางพี่มดดำเพิ่นก็เลยสอบถามถึงความรู้สึกตอนนั้นว่ามันเกิดที่อย่างขึ้นคือได้ฮ้องไห้ออกมานะครับ ทางผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะครับแล้วก็ เลยบอกว่า เจ้าของนะครับก็คือตนเองนะครับเติบโตมาในครอบครัวที่แตกแยกนะครับพ่อแม่เลิกลากันตั้งแต่เป็นเด็กๆนะครับเราก็เลยว่าเรารู้สึกแบบ เจ็บปวดทุกข์ทรมานใจนะครับกับ เรื่องนั้นนะครับ ที่นี่ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เราก็เลย ตั้งใจตั้งปณิธานนะครับตั้งปณิธานไว้ในใจว่าถ้าเมื่อไหร่นะครับที่ตัวเองมีครอบครัวจะสร้างครอบครัวให้สมบูรณ์แบบที่สุดนะครับที่ว่าให้ลูกมาเจ็บปวดคือตัวเองในวัยเด็กๆนะครับประมาณนี้พี่น้องว่าเราสิสร้างครอบครัวให้สมบูรณ์แบบที่สุดนะครับทำหน้าที่หัวหน้าครอบครัวให้ดีที่สุดประมาณนี้นะครับแต่นะครับมันก็ตามที่เขาเห็นเนาะพี่น้องครอบครัวเพื่อนบัดแตกแยกไปที่นี่ครับได้เลิกล้ากันนะครับกับทางอดีตภรรยาก็คือคุณแพรวพราว บัดที่นี่มือที่เพื่อนป้อนเขาอยู่นั่นแหละครับพี่น้องนะครับพอลูกสาวถามว่าพ่อไม่กลับไปหาแม่เหรอเนี่ยแม่มีบ้านนะสินะครับ เราก็เลยฮ้องไห้ออกมาฮ้องไห้ออกมาอยู่ๆก็ฮ้องไห้ออกมาแบบพี่น้องนะครับอันนี้ผมเลยมาบอกสู่ฟังนะครับ เพราะว่าสิสื่อให้เห็นว่านั่นแสดงว่าผู้ใหญ่บ้านนะครับเป็นคนที่จิตใจอ่อนโยนนะครับแล้วก็รักครอบครัวมากๆนะครับพี่น้องก็เลยเอามาเว้าสู่ฟังเพราะว่าแบบนี้นะครับหลังจากที่ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ได้คืนรถให้กับทางคุณแพรวพราวไปแล้วนะครับก็คือว่าทาง คุณแพรวพราวนะครับพี่น้องเพื่อนก็ได้ให้เซลล์นะครับเอารถไปขายนะครับซึ่งทางเซลล์นะครับเพื่อนก็ได้ไปลง เพจลงประกาศขายนะครับในเพจของเซลล์ แต่ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์คืนรถให้แล้วก็ไม่จบนะครับพี่น้องกลับทำสิ่งนี้ให้ด้วยนะครับก็คือว่า เป็นเรื่องราวสำหรับผมนะครับผมมองว่าเป็นเรื่องราวน่ารักนะครับเพราะว่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ได้แชร์เพจนะครับก็คือแชร์เฟซของทางเซลล์นะครับที่เอารถ บี เอ็ม ของเรานะครับไปขายบริเวณของเรานะครับพี่น้องขออภัยก็คือเราคืนไปแล้วก็คือของคุณแพรวพราวนะครับไปขายนะครับทางผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เพิ่นก็เลยเอามาโพสต์ในเฟซส่วนตัวเพราะว่าเฟซส่วนตัวผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์คนติดตามก็เยอะพี่น้องนะครับเจตนาเราก็คือซอยขายรถนั่นแหละครับพี่น้องเพิ่นโพสต์แบบนี้ครับพี่น้องพร้อมกับแชร์ เพจของเซลล์นะครับเฟซของเซลล์พร้อมนะครับแล้วก็รูปรถต่างๆเราโพสต์แบบนี้ครับผมเราโพสต์ว่า ช่วยขายจ้าว่าสั่นครับพี่น้องแล้วก็ จะได้ขายออกไวๆจ้าว่าสั่นครับผมแล้วก็พร้อมกับรูปแล้วก็รายละเอียดรถนะครับที่เซลล์ได้ลงขายนะครับหลังจาก เอฟ ซี เห็น เอฟ ซี ก็หลายคนก็เข้าไปให้กำลังใจบางคนก็เข้าไปแซวนะครับบางคนก็ไปแซวว่าแบบนี้ก็ได้หรอว่าสั่นนะครับพี่น้องเป็นเรื่องราวน่ารักแต่ว่าส่วนมากก็คือเป็นการให้กำลังใจว่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เฮ็ดถูกแล้วนะครับแม้ว่าสิขออภัยครับถึงว่าสิเลิกลากันไปแล้วแต่ว่าความรู้สึกดีๆที่บ่แม่นในฐานะคนรักนะครับพี่น้องมันก็ยังสามารถ ส่งต่อให้กันได้นะครับนะครับผมก็คือว่าเป็นเรื่องราวดีๆผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เราก็เลยมาซอยโพสต์ขายรถพร้อมนะครับให้ทางคุณแพรวพราวหรือว่ารถคันที่เราไปคืนนะครับที่ได้ขายออกไวๆนะครับ เอฟ ซี ก็ให้กำลังใจว่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ทำถูกแล้วถูกต้องแล้วสินะครับผมนะครับความหมายก็คือว่ามันเป็นเรื่องราวดีๆครับพี่น้องผมก็เลยเอามาเล่าสู่ฟังนะครับ คืนรถให้แล้ว แถมยังทำสิ่งนี้ให้ด้วยก็คือช่วยประกาศขายให้ด้วยนะครับพี่น้อง ที่นี่ก็เลย สีมาอัปเดตข่าวก็คือขออภัยครับพี่น้องก็เลยสีมาสรุปให้ฟังว่า ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะครับพี่น้องอย่างที่เขาเห็นนะครับหลายๆคนอาจจะว่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ใจแข็งใจเด็ดเดี่ยวนะครับแต่จริงๆแล้วนะครับผมว่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เราเป็นคนจิตใจดีนะครับพี่น้องจิตใจโอบอ้อมอารีสุดๆนั่นแหละครับเพราะว่าถ้าเป็นคนอื่นแม้ว่าพี่น้องเลิกล้ากันแบบนี้ นะครับบางคนขออภัยด้วยพี่น้องนะครับเขาก็เห็นหลายๆข่าวฆ่ากันตายกันนี้พี่น้องนะครับแต่ไม่ใช่ครับทางผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะครับเดินออกมาแล้วก็ ถ้าเป็นคนอื่นก็ต้องไป ใส่ร้ายหรือว่าขออภัยนะครับหรือว่าไปให้ข่าวที่ให้อีกฝั่งหนึ่งเสียเสียหายหาย หนักกว่านี้อีกนะครับพี่น้องแต่ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เราก็เลือกที่จะอยู่ซื่อๆนะครับอะไรที่ช่วยได้เราก็ซอยนะครับพี่น้องนะครับถ้าสั่นเราก็บอกว่าขออภัยครับถ้าสั่นเราก็ไปขึ้นเวทีหรือว่าไปร่วมงานได้นะนะครับถ้าเป็นคนอื่นบ่มองหน้ากันแล้วพี่น้องนะครับอันนี้ผมก็เลยเอามาเว้ามาอัปเดตสู่ฟังเด้อครับพี่น้องมุมมองน่ารักน่ารักของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ยังมีอีกเยอะนะครับพี่น้องนะครับ เดี๋ยวเจอกันใน อี พี ต่อๆไปเด้อครับผมมื้อนี้มาอัปเดตข่าวมาบอกสู่ฟังนะครับนะครับเป็นกำลังใจให้ทุกๆคนนะครับนะครับคนสู้งานนะครับผม ขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ